ต้นกล้วยต้นนี้ อยู่ในบ้านนะจ๊ะเพื่อนๆ ส้มเอาเข้าบ้านจ้ะมีมีต้นเดียว เพราะว่าไม่มีที่จะไว้นะจ๊ะ เขาก็โอเคอยู่จ้ะ ก็หวังว่า ก็คงจะได้เขานี่แหละจ้ะนี่แหละจ้ะเป็นตัวยืน เป็นตัวยืนที่จะปลูกกล้วยที่บ้านใหม่จ้ะ เดี๋ยว เดี๋ยวส้มจะพาเพื่อนๆไปชม ต้นที่เก็บไว้ใน ที่เก็บของเมื่อสามเดือนที่แล้วเลยจ้ะว่าเขาเป็นยังไง ก็เอาออกมา ก็ไปไปไปดูแล้วก็เอาออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะจะนำมานำไปปลูกจ้ะเพื่อนๆ ขอโทษพูดผิดพูดพูดถูกนะจ๊ะ ไปเลยจ้าตามไปเลยจ้าตามไปชมในห้องเก็บของกันเลยจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มจะพา เพื่อนๆมาชมกล้วยที่ ส้มขุดมาจากบ้านหลังเก่าเมื่อสามปีที่แล้วนะจ๊ะ ว่าเขาจะเป็นยังไง ช่วงนี้ก็อุ่นขึ้นแล้วจ้ะก็จะ ก็จะนำมาปลูกจ้ะ ก็สวนในสวนเราก็ ใช้เครื่องย่อยไม้ บ้างแล้วจ้ะก็มีที่ทางที่จะปลูกจ้ะ ส้มก็จะปลูกตรงนี้แหละจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาชมต้นกล้วยกันเลยจ้ะว่าเป็นยังไง นี่เลยจ้ะต้นกล้วยเมื่อสามเดือนที่แล้วเขียวชอุ่ม เดี๋ยวนี้แห้ง แห้งหมดเลยจ้ะแต่ก็ ก็คิดว่าเขาจะฟื้นตัวนะจ๊ะ ก็ต้องใช้ปาฏิหาริย์นะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะเดี๋ยวส้มจะเอาออกแล้วก็จะไปตัด ตัดออกแล้วก็จะลองลองดูตรงรากของเขาว่าจะโอเคไหม ส้มก็ได้เอาแช่น้ำไว้จะสามเดือน โอ้ ต้นของเขาตรงตรงรากของเขาก็ยังโอเคอยู่จ้ะเพื่อนๆโอ้ยก็ ก็คิดว่าเขาจะไม่ตายนะจ๊ะเดี๋ยวส้มจะตัดแล้วก็ จะนำไปปลูกเอ่อปลูกเลยจ้ะเพื่อนๆคุณคุณครูโยบอกว่า เอาไว้ได้หนึ่งเดือน แต่ในช่วงหนึ่งเดือนเขาก็ อากาศก็ยังไม่พร้อมนะจ๊ะก็เลยต้อง เอาไว้หลายเดือนโอ้นี่ ตรงนี้ก็เป็น เชื้อรานะจ๊ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ก็ต้องใช้ปาฏิหาริย์นะจ๊ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาชมตอนต่อไปกันเลยจ้า ส่วน พวกนี้ก็อยู่ใน ถังขยะนะจ๊ะเดี๋ยวพ่อบ้านจะออกมาจ้ะ นี่จ้ะ ก็ ต้องใช้ปาฏิหาริย์นะจ๊ะเพื่อนๆ เขาก็เอาออกมา ก็เมื่อสามเดือนที่แล้วยังเป็นสีเขียวอยู่เลยจ้ะแต่จะทำไงได้อะ มันหน้าหนาวนะจ๊ะเพื่อนๆจะเอาเข้าในบ้านก็ไม่ได้เพราะว่าเพราะมันเยอะ ก็ต้องเอาไว้ในห้องเก็บของนะจ๊ะ นี่จ้ะ วันนี้ก็ได้เลิก เอาออกไปแล้วก็อุ่นอุ่นด้วยแล้วก็ แล้วก็มีที่ด้วยจ้ะ ปาฏิหาริย์มีจริงแน่นอนจ้ะเพื่อนๆส้มก็ได้แต่หวังว่า เขาจะโอเคจ้ะ สามเดือน จำศีลอยู่ในนี้จ้ะ อยู่ในห้องเก็บของ
Give me a second.
เดี๋ยวส้มก็จะตัด จะตัดเหมือนพวกนี้นะจ๊ะแล้วก็จะนำไปปลูกจ้ะเพื่อนๆตัดออกแล้วก็จะได้ขนาดนี้แหละจ้ะเพื่อนๆนี่นะจ๊ะ บางบางอันก็เน่าจ้ะ ก็เลยต้องทิ้งไปก็เหลือแค่นี้ เดี๋ยวนำไปปลูกกันเลยจ้า พ่อบ้านก็ช่วยงาน อย่างขมักเขม้นจ้ะก็ขุดหลุมให้ เนี่ยจ้ะพ่อบ้าน พ่อบ้านพี่รอน ฮัลโหล <laughs> ก็ทั้งหมดมีสิบเก้าหลุมด้วยกันจ้ะ ก็ได้แต่หวังว่าแม่ตานีจะปลานี ให้ขึ้นเกือบทุกต้นเลยจ้ะ นี่ก็ส้มก็เอาลง ลงหลุมมาไว้แล้วจ้ะยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะจ๊ะไม่ได้ใส่ปุ๋ยจ้ะ เดี๋ยวค่อยบำรุงเขาสักเดือนสองเดือนจ้ะ ก็ขุดไป ดินก็ดีอยู่จ้ะเพื่อนๆดูสิ สุดยอดเลย พี่รอนก็จะขุด ขุดต่อนะจ๊ะ ก็ขุดไม่ค่อยลึกเลยจ้ะ ก็บอกได้คำเดียว หวังปาฏิหาริย์เท่านั้นนะจ๊ะที่จะทำให้เขา แตกใบเขียวชอุ่ม เหมือนอยู่ที่บ้านหลังเก่านะจ๊ะเพื่อนๆ นี่ก็ปลูกแล้วจ้ะ ส่วนอันนี้ก็โคมไฟ โคมไฟที่อยู่บ้านหลังเก่านะจ๊ะ เราเอามาใส่ไว้แบบนี้จ้ะ กัน กันแมวเขาจะมาฝน ฝนเขี้ยวเขานะจ๊ะ นี่จ้ะ โคมไฟเก่า นี่จ้ะ ก็หวังว่าเขาจะแตกนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็เหยียบจ้ะ ก็ปิดไว้อย่างนี้ก็ได้จ้ะ หรือจะเอานี่ก็ได้ ปลูกเสร็จแล้วก็จะได้ขนาดนี้แหละจ้ะเพื่อนๆ ได้สิบแปดจ้ะ สิบแปดต้น เดี๋ยวอีกเดือนสองเดือนมาชมกันเลยจ้าว่าเขาจะขึ้นไหม ขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนใหม่ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจยิ่งๆขึ้นไปด้วยนะจ๊ะ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขจ้า เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะจ๊ะเพื่อนๆจ้าสวัสดีจ้า love love บ๊ายบาย